สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ Encounter วันนี้ไม่มีครับเงียบเหงาเลย สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า ห้า ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย ก็สำหรับ Augment ในวันนี้ฮะ มีเป็น Tower Defense ซึ่งก็น่าลองดีเหมือนกันครับได้ Emblem มา เดี๋ยวลองสุ่มมาดูก่อนครับ ตอนนี้ผมมีเป็น Automata ฮะ ที่น่าจะเล่นกันครับ ได้มา สาม ตัวและ อ่ะ Sentinel โอเค มาลุ้นฮะ ได้ Automata หรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรเอ่ย Black Rose ครับ โอเค ไม่มีสักตัวครับ รื้อทีมใหม่หมดเลยก็ต้องการตราสองตราเลยครับ เพื่อที่จะไปเจ็ด Black Rose ไอเทมวันนี้ก็จะแห้งๆหน่อยครับ มีแค่สองชิ้นนะ ส่วนในตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเอามาเป็น Watcher ฮะขั้นหนึ่งครับ เอาเข้าจริงผมว่ามันน่าจะรวมกันได้ครับ Automata กับ Black Rose ครับ คือตัวมันมี ห้า ตัวเท่ากันเลย แล้วประสานเข้าคู่ได้ก็จะมี Watcher ฮะ มีเป็น Dominator ฮะ ก็ไปเข้าคู่กับ Cassiopeia ได้ครับ ก็เป็น Leroy หรือไปเล่นตัวแพงมาซาฮาก็จะได้มาเป็น Visionary ครับขั้นหนึ่งอ๋อมันก็เข้าคู่กันได้เลย เดี๋ยวลองดู ด็อกเตอร์ทับขึ้นมาเป็นสองดาวครับดีเลย เจอกับ Pit Fighter ครับใส่มาสี่ตัวกลับมาเป็น Conqueror ขั้นหนึ่งก็มีดูดเลือดจาก Pit Fighter ครับเปิดมาขั้นสองก็จะได้การเด้งเลือดหลังจาก เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปิมมากขึ้นเลยครับตอนนี้แนวหน้าเราก็จะเริ่มหายไปตัวแทงผมเปลี่ยนเป็นเลนนี่ฮะรู้สึกว่าน่าจะดีกว่าอย่างน้อยก็ยืนได้นานกว่าดาเลียสครับและก็เรียบร้อยฮะชนะไป ส่วนไอเทมครับตัวแบกของเรายังไงก็ทางเวทเนี่ยคอกมอก็ได้แคสโซเปียก็ได้มาซาฮาก็ได้เลอบองก็ได้นะครับก็มักจะทางเวทหมดเลยถ้าไม่ reroll ก็เลยเดี๋ยวไปหยิบเป็นคัตทาไหมอ่ะโอเคได้อยู่นะครับได้มาเป็นจีเวลกันเลต และสองดาวฮะทันเดอร์ครับเดี๋ยวไปกันที่เลเวลห้าได้ลงเป็นบริเซอร์ขั้นหนึ่งเหมือนกัน
Bring on the bad guys.
ส่วนตัว Black Rose ครับได้มาหนึ่งแล้วฮะขาดอีกหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยมีเลยไม่ได้เปิดสักทีรอบนี้ฮะเจอกับ Conqueror ครับข้างหน้ามีเป็นดาเลสสองดาวแล้วเก็บไปได้เรียบร้อยฮะข้างหลังมีเป็นดราเวนฮะกุนซูใส่มาแต่ก็สู้ได้อยู่ดี มีเป็นนูนูครับนูนูเราได้ Visionary ครับเปิดได้อยู่เหมือนกันแต่มอร์กาน่าเราก็ยังไม่ได้ลงไปนะครับก็ไม่เป็นไร บ้านนี้ก็ Conqueror มาเก็บเงินเหมือนกันนะครับด้านหน้ามีเป็น Watcher แล้วก็ใส่ Crown Guard มาฮะทำเป็น augment มาก็ทำให้ Crown Guard ทำงานได้ดีขึ้นข้างหลังมีเป็นกราเวนครับสองดาวได้ตีฟรีๆส่วนแนวหน้าของเราทำเป็น Bruiser ขั้นหนึ่งแล้วก็เปิด Automata ฮะมาสร้างความสายเพิ่มเติมนะครับเรียบร้อยฮะชนะไปครับนี่เอาหุ่นไว้ข้างหลังด้วยมาช่วยยิงธนู ส่วนไอเทมเพิ่มเติมครับผมได้ดาบมาได้ได้เสื้อมาแล้วก็ธนูครับเข็มขัดก็มีก็ครบพอดีนะครับสำหรับไอเทมตัวแบก มีเป็น Blitzcrank ครับเปิดเป็นสี่ Automata ได้เลยนะเนี่ยก็จะได้ damage จาก Automata ได้มากขึ้นนะครับส่วนตัว Black Rose ครับไม่โฮมาเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวทำไปโชจินฮะมันก็จะจบกันที่นาชอได้อยู่เหมือนกันครับ ก็จะเหลือแค่ไอเทมแทงละตรงนี้ก็เจอกับ Conqueror ครับเปิดมาขั้นหนึ่งเหมือนกันมีเป็น Form Swapper ฮะแก๊งแทงใส่มาเป็นลาซิเฟอร์ฮะจ่อเกาะแนวหน้ามีไอเทมมาทางกันเวทนะครับ Dragon Claw มี Redemption ฮะลดความเสียหายส่วนแนวหน้าฝั่งเรายังไม่มีฮะแต่มีเป็นคอกมอยิงฟรีๆและเรียบร้อยครับชนะไป augment ที่สองครับมีเป็นรุ้งฮะพอจะมีเป็น Black Rose ให้ไปฟูฟูหรือเปล่าหรือ Automata ก็ได้มักทำเป็นหก Automata ฮะฟูฟูและไม่มีเลยครับน่าเสียดายก็จะมี augment ตรงกลางครับพันธมิตรที่เริ่มต้นการต่อสู้โดยอยู่ข้างพันธมิตรตัวเดียวก็เหมือนกับจับคู่นะจับคู่ได้ เอช พี สามร้อยสามสิบครับตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งได้โล่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี สูงสุดสิบวินาทีก็ถ้ามันมีผลกับไซออนก็ดีครับผมหยิบมาลองหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามีผลหรือเปล่าเพราะว่าไซออนของ Black Rose อ่ะมันอยู่บนสนามเลยครับมันไม่เหมือนกับตัวอื่นอย่างเอริทที่โผล่มาที่หลังอะไรเงี้ยอันนี้เราสามารถจับโยกได้จับมาอยู่ข้างพันธมิตรได้ได้ buff อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่ามีผลหรือเปล่า แต่ถ้าใช้คำว่าทีมอะฮะอันนั้นคือมีผลแน่ๆทุกตัวแต่คำว่าพันธมิตรอะบางทีมันก็ไม่มีนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เท่าที่เคยเล่นมาคือถ้าเป็นคำว่าทีมอะได้แน่ๆตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวลองดูกันหน่อยฮะว่ามีผลไม่มีผลหยิบมาแล้วเป็นของรุ้งด้วย <laughs> ต้องลองต้องลองถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะรอบนี้ฮะชนะครับ สองดาวครับมอร์กาน่าแต่มาแค่ตัวเดียวจริงๆอ่ะไปกันที่เวลหกใส่มอร์กาน่าไปครับ มานี้ฮะ Conqueror ครับ Form Swapper และมี Sentinel เพิ่มขึ้นมาก็เน้นมาที่แกงแพงครับมีเป็น Gold Collector ครับได้ค่าทันทีแล้วมีโอกาส drop เงินฮะแนวหน้าของเราก็แตกไปฮะสำหรับอามูมูก็ยังเหลือ Blitzcrank ครับมาช่วยแทงอีกนิดหน่อยเลยครับแล้วก็เรียบร้อยหายไปข้างหลังยังได้อยู่ฮะคอกมอยิงยับยับเลยใส่นาชอนี่หูคุ้มเลยครับ ไอเทมครับเป็นไปได้ยังไงฮะของแท้งหมดเหลือแต่คาถาอ่ะมา โอ้เมื่อไหร่จะมาสักทีฮะ Black Rose วลาดสักตัวฮะมาเปิด Watcher สักหน่อยแต่ไม่มีเลย เท่าที่ดูก็ไม่เห็นคนเล่นนะครับแต่ก็ไม่เจอตัวเหมือนกันอันนี้ได้ตรามาเป็น Conqueror ฮะน่าจะยิงยาวแน่นอนแล้วดาเลียสใส่มาเป็นของ fighter มาเลยฮะอาจจะโยกไปทางแอมเบซ่าก็ได้ครับและตอนนี้เราเริ่มไม่ไหวแล้วฮะแนวหน้าหายไปเร็วมากครับอามูมูไม่สองดาวสักทีของแท้งก็ไม่ค่อยจะมีฮะและก็มาถึงตัวมอร์กันด้าเลยครับเอ้าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้ได้อยู่ มาที่กาเลนทับ Watcher เหมือนกันก็เดี๋ยวว่ากันไปเลยดีกว่าปะไปเวลเจ็ดดีกว่าครับตัวไม่มาสักทีกาเลนคู่ใครฮะเนี่ยวางติดสองข้างไม่ได้ด้วยครับวางติดได้ข้างเดียวก็โอ้โหไม่มีตัวหน้าคู่เลย เอามาจับคู่ทันเดอร์ไปก่อนฮะตอนนี้ทันเดอร์สองดาวครับใส่เสื้อมาตัวหนึ่งด้วยครับแล้วส่วนอามูมูครับไปคู่กับหุ่นนะไม่แน่ใจว่ามีผลหรือเปล่าต้องลองดูกันถ้าอามูมูแตกแล้วหุ่นได้โล่อะไม่มีผลนะครับนี่ขนาดหุ่นลงมาตั้งแต่แรกเลยนะหุ่นไม่ใช่พันธมิตรเรานั่นก็แปลว่าไซออนผมก็น่าจะไม่มีผลเหมือนกันนะครับมีผลเฉพาะตัวฮีโร่อะตัวแชมเปี้ยนเนี่ยน่าเสียดายสำหรับ augment นี้ มีเป็นมุนโดครับกับ Black Rose ยังคงไม่เจอนะฮะเสียใจ ไอเทมของก็ไม่แทงเท่าไหร่มีถุงมือมีคาถาครับแย่จริงๆครับแล้วก็ได้มาเป็นวายฮะไม่ใช่ตัวที่เล่นเลยทำไมมันช่างหายากหาเย็น เมื่อไหร่ Black Rose ผมจะมีไซออนฮะตั้งแต่ augment แรกยัน augment จะสามเลยครับยังไม่มาเลยฮะไซออนยังไม่เกิดเลยดีที่ว่าออโตเมต้าเรามีคอกบอลครับไม่งั้นนี่คือแพ้ยับยาวๆแน่นอนอ่ะตรงนี้ครับคอนเคอร์เลอร์ฮะไม่ไหวนะครับดูทรงแนวหน้าเขาเหลือเพียบเลยฮะการเล่นเรายังอยู่ช่วยแทงได้อีกนิดนึงกับคอกบอลตอนนี้ก็ยิงยับยับยิงยับยับเอ้าเอ้าไปถึงข้างหลังอ่ะเรียบร้อยครับยังคงชนะได้อยู่ฮะสุดจริงว่ะคอกบอล augment สุดท้ายเลยครับอันนี้ก็พันธมิตรถูกสังหารนะครับตัวที่อยู่ในภาษาเดียวกันจะได้ buff นะครับไซออนมี มีภาษาด้วยวะ <laughs> ไม่แน่ใจส่วน augment ตรงกลางครับเป็นโคลนนิ่งครับเสริมช่องตรงกลางอัญเชิญตัวแชมเปี้ยนที่อยู่ไปวางไว้ได้พลังชีวิตเจ็ดสิบเปอร์กับ mana สูงสุดยี่สิบเขาบอกว่าตัวแชมเปี้ยนอ่าไซออนมันนับเปล่าวะ <laughs> ผมต้องลองผมต้องลอง reinforcement จริงๆดีแต่ขอลองหน่อยไม่ลองก็ไม่รู้ครับต้องลองครับมาเป็นวลาดให้สองตัวได้เปิดสักทีฮะ อ่ะและดีครับช่องตรงกลางถ้าเราเอาตัวไปใส่ไซออนเป็นไซออนไปใส่เนาะไปใส่ปุ๊บ อืมลองดูฮะลองดูผมไม่รู้เหมือนกัน augment นี้ก็ค่อนข้างเฉพาะทางนะผมไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่ นี่หาตัวไป buff ไซออนด้วยครับเอาหุ่นไป buff มันไม่ได้ใช่ไหมก็เดี๋ยวให้น็อกเทิร์นทับไปยืนข้างๆครับได้ เอช พี ได้โล่อะไรไหม ดูทรงก็น่าจะไม่ได้ฮะแล้วก็ไหนร่างโคลนยังไม่เห็นเหมือนกันหรือว่าไม่มีผลนะไม่มีผลนี่คือเกอร์เกอร์สอง augment เลยนะฮะอ่ะตอนนี้ไซออนคือตัวเดียวเดียวเดียวหรือว่าต้องรอให้พุ่งไปก่อน ก็ยังคงเดียวเดียวโอเค ไม่มีผลสอง augment เลยฮะเสียใจ คราวนี้ร่างโคลนก็ไม่รู้จะให้ใครใส่ไปดีเลยฮะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าไซออนถ้าได้มันก็จะเว่อร์ๆดีแต่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าได้ลองอ่ะ ไปเข้าคู่กับหุ่นเหมือนเดิมเอามาเป็นด็อกเตอร์เลยกันฮะใส่เข้าไปอ๋อนี่ไงถ้าได้ก็คือจะมีร่างโคลนออกมาเลยนะครับโอ้แล้วอย่างนี้คือจับคู่เพิ่มเลือดทำโล่ได้ไหมเนี่ยกับร่างโคลน <laughs> มันก็พันธมิตรป่ะวะ <laughs> ใช้คำแบบงงๆตลอดเลยอ่ะลองดูนะฮะลองให้หมดอ่ะ ก็ถ้าน็อกเทิร์นมันมีโล่ขึ้นมาก็แปลว่าได้อะถ้ามันไม่มีก็แปลว่าไม่ได้อะเพราะยังไงน็อกเทิร์นมันปกติก็ไม่ได้สร้างโล่อยู่แล้วนะก็รอดูว่าได้ไม่ได้รอบนี้ก็เลเวลมาเนี่ยน็อกเทิร์นตัวร่างโคลนกำลังจะแตกพ่ายแล้วอีกนิดหนึ่งช่วยแตกทีเอาเรียบร้อยแตกไม่ได้เนี่ยไม่มีผล อะไรวะเนี่ย มาเป็นบาซาฮาฮะเสียดายครับไม่มีตราอีกหนึ่งอัน แล้วข้ามมาที่เลอบองเลยฮะโอ้โหสวยงามฮะก็จะเป็นสี่ Black Rose ได้เลยนะเนี่ย เริ่มลำบากแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ผลพอมันไม่ได้ผลแล้วมันก็มันก็ลกแล้วฮะมันจับคู่กันไม่ได้แล้วมันก็จะเริ่มลกลกแล้วฮะเดี๋ยวถอดไอเทมครับน่าจะไปเน้นทางเลอบองฮะก็ไปไอเทมเซตนี้ก็ได้ฮะเน้นเชื่อมจิต กับเดี๋ยวต้องจัดตำแหน่งใหม่อีกเพียบเลยครับมันมันไม่ได้อะ fail เลยครับอย่างน้อยถ้าจับคู่เข้าคู่กับตัวที่ไม่ใช่ตัวแชมเปี้ยนก็น่าจะได้บ้างไม่ได้อะ เสียใจไอตัวช่องโคลนครับก็พอเข้าใจอะมันน่ามันน่าจะไม่ได้เพราะมันน่าจะโกงตอนนี้ครับเริ่มเริ่มจะสู้ใครไม่ได้แล้วเพราะว่ามัวแต่วุ่นวุ่นกับตำแหน่ง <laughs> เล่นมากไปหน่อยเรียบร้อยฮะเปลี่ยนของแล้วด้วยคอกมอไม่โหดเหมือนเดิมครับช่วยแบกไม่ได้ฮะจะมีเป็นเลอบองครับเลอบองเลอบองเชื่อมจิตและเลอบองอ้าวชนะ Anomaly ครับผมมีความคิดไว้ว่าผมจะสุ่มหา Anomaly ที่ได้ตรานะครับอาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งเร่งกันหน่อยแล้วกัน โอ้กว่าจะมาหมดเงินไป <laughs> เกือบสามสิบโอเคมาฮะลุ้นกันต่อสุ่มในสุ่มว่าจะมีตรา Black Rose ไปเจ็ดหรือเปล่ามันจะไม่ได้ Sorcerer ก็ Black Rose ฮะไปลองดู โอเคฮะเจ็ด Black Rose ครับผมเจ็ด Black Rose จะโหดแค่ไหนอย่างน้อยในไซออนมันมีสองล่างนะเวลาตายกลับมาเกิดใหม่ช่วยตีช่วยแทงต่อได้ครับอ่ะมาซาฮาฮะแปะไปก่อนแล้วกันฮะผมจะขาดแคสโอเปียกับตัวสี่บาทเอลิสครับโอ้โหตัวไม่น่าหายากเลยบองเจอก่อนเนี่ย เดี๋ยวขอดูไอเทมเพิ่มเติมอีกหน่อยครับของแท้งเราจะได้แค่ Heart กับ Ionic Spark เองก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันฮะว่าจะใส่เทมให้มาซาฮาแต่ก็แนวหน้ามันบางๆ <laughs> จบรอบนี้พอดีฮะได้ลุ้นของครีมครับรอบนี้ฮะ Enforcer ครับแพ้ไปฮะ ตัวช่องโคลนไม่ค่อยสวยเลยมันน่าจะเป็นตัวที่แบบว่า tank tank stun อะไรอย่างเงี้ยจะดีมากเลยพอมาตรงนี้ก็ไม่รู้เอาอะไรใส่โคลนเลยฮะอ่ะอย่างน้อยครับเราได้เอลิสมาแล้วเหลือแค่จัดตำแหน่งจับคู่ไม่ให้ติดคนอื่น ปะดูไอเทมเพิ่มเติมมันฮะไอเทมมาค่อนข้างเยอะเลยมียันไอเทม support นะครับทุกคนก็จะได้เหมือนกันฮะอ่ะมาเป็น gem แล้วกันจัดตำแหน่งง่ายดีกับแนวหน้าเราน่าจะแน่นดีนะเดี๋ยวลองดูครับตอนนี้ยังไม่แน่นฮะมันยังไม่สองเท่าไหร่ขาดอีกเพียบเลยส่วนไอเทมอ่าโบราณนะครับก็จะมีอนิมาวิเศษนะครับก็ช่วยเร่งในเรื่องของ เอช พี ได้ครับมาช่วยแทงโอดี โอเคครับเคลียร์ไปฮะเก็บของกันต่อไม่ได้สุ่มเลยครับหมดเวลา <laughs> ได้มาโชจินหนึ่งอันนะครับเอาให้มาสหากับไอเทมแท้งผมยังเหลือเอ็นวิวอีกหนึ่งชิ้นนะครับค่อยว่ากันอ่ะเดี๋ยวแปะไอเทมมาสหาก่อนก็จะเป็นโชจินคู่กับอ่าจีเวลกัตเลตนะครับได้ไอเทมอีกเซตหนึ่งพอดีส่วนในสนามตรงนี้ถ้าเจอกับฟอร์สวอปเปอร์นะครับก็จะเป็นเอลิสมาแก๊งแพงมีสเวนมีขาดเจสปะไม่เห็นเจสเลยเอลิสสองดาวเรียบร้อยเลยครับส่วนตัวโคลนเนี่ยผมใส่เชื่อมจิตไปนะครับเน้นๆกระจาย damage นะครับแต่ดูเหมือนว่ายังหนึ่งดาวแล้วมันก็ทำอะไรได้ไม่มากครับมีมาซาฮาเดี๋ยวเราใส่เป็นจีเวลกันเลยครับยังไม่ได้ใส่ให้เลยก็มาช่วยเสริม damage อีกหน่อยอ้าวใส่ออนแทงอย่างนานชนะไปฮะ หยิบเสื้อไปอีกตัวนี้ฮะว่าจะไปทางของแทงนี่ครับก็เป็นกากอยสักหนึ่งชิ้นเอามายืนต้านเวทต้านกายภาพครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรสุดท้ายก็จะเป็นคาวกาดครับได้โล่มาช่วยเสริมหน่อยครับ บี เอ พี ขึ้นมานิดนึงครับเดี๋ยวจัดตำแหน่งหน่อย <laughs> จัดยากจริง อ่ะมาแล้วฮะแคสโซเปียนะครับตอนนี้ครบแล้วเดี๋ยวจัดตำแหน่งกันใหม่เอาตรงๆตอนเล่นผมดูไม่ทันฮะว่าไซออนมันได้โล่หรือเปล่าเป็นโล่ของ skill หรือเป็นโล่ของตัวข้างๆครับแต่พอมาตัดต่อก็ได้เห็นแล้วครับว่ามันไม่มีผลนะครับสำหรับ augment ให้ไซออนฮะเลยจะเห็นว่าผมเอาแมงมุมไปเข้าคู่กับไซออนไปก่อนนะในช่วงตรงนี้มันดูไม่ทันจริงๆและเจมทำงานครับได้ตีแรงขึ้นฮะเรียบร้อย ก็จะไปจบกันที่เลเวลเก้านะครับทำเป็นเจ็ด Black Rose ได้กับเดี๋ยวเราจะได้ Dominator มาขั้นหนึ่งครับก็ไปเข้าคู่กันสองภาษานี้แล้วกัน อ่ะเวลเก้าเรียบร้อยฮะไซออนของเราสีเขียวครับกรอบเขียวขึ้นมาทันทีคราวนี้ไซออนเราก็จะมีสองร่างนะครับตายแล้วเกิดมาใหม่แล้วก็ได้ตีครั้งหนึ่ง มันอาจจะไม่โหดเท่าเอลดิทนะเพราะว่ามันสูงสุดแค่เจ็ดอ่ะก็ตามสภาพครับมันไม่ใช่สิบถ้าสิบก็ทำยากมันก็ต้องเก่งนะตรงนี้ได้เจ็ดก็หาตัวอื่นมาช่วยแบกแทนครับรอบนี้ฮะเจอกับคอนเคอร์เลอร์ฮะเลือดไซออนยังคงอยู่ครับส่วนตรงกลางของเรามีเลอบองครับเกือบแตกไปเหมือนกันและเจมทำงานครับเพิ่ม damage ครับชนะไปฮะ ไอเทมเอ่อเดี๋ยวเรามาเป็นกุนซูแล้วกันนะครับผมต้องการวลาดสองดาว <laughs> ไม่ได้ต้องการไอเทมเลย วลาดแบบไม่สองสักทีฮะก็มีบิดแคลงขึ้นมาสองดาวตอนนี้แนวหน้าสองดาวเกือบหมดแล้วฮะเหลือแค่ตัวที่มีไอเทมหลักๆอย่างเอลิสครับยังขาดพอสมควรอ่าใส่ให้แคสซูเปียนะ
This world is all I have.
อ่ะได้มาอีกหนึ่งครับขออีกตัวหนึ่งได้ไหมมาซาฮาฮะจะสองดาวเหมือนกันฟอกมอร์ครับแคสโซเปียอีกหนึ่งครับยังไม่สองเหมือนกันฮะแคสโซเปีย บ้านนี้เป็น Enforcer ครับสองดาวเคทลินเรียบร้อยเลยฮะโอ้โหได้ Sniper Focus มาด้วยฮะมีเป็นโชจินแล้วก็ ไอ อี ฮะและข้างหน้าทะลุอย่างไวโอ้โหเริ่มบองหายไปอย่างรวดเร็วครับสู้ไม่ได้ฮะห้าบาทสองดาวแล้วแพ้ไปครับ ไงเจ็ด Black Rose ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเหมือนกับได้แท้งมาดีๆสักตัวนึงไงไอ้เจ้าอักเบนก็ไม่ทำงานกับตัวไซออนด้วยครับน่าเสียดายคือถ้ามันทำงานเนี่ยมันก็จะเก่งอยากจะหาอะไร buff ให้มันแต่มันก็ไม่มี บ้านนี้เป็น Conqueror ครับฟอร์มสวปเปอร์ครับสี่เรียบร้อยละได้เจสมาสองดาวมีแก๊งแพงครับไอเทมฟูฟูกับแนวหน้าและเอลิสครับของดีๆทั้งนั้นเลยสำคัญคือสองดาวกันหมดแล้วฮะทั้งเอลิสทั้งเจสเราสี่ไม่สองห้าไม่สองเลยฮะเล่นลำบากหน่อยครับมาถึงข้างหลังเรียบร้อยฮะสำหรับตัวเอลิสแต่ก็เรียบร้อยเก็บไปเหมือนกันเอ้ามาซาฮามันเอาเรื่องแฮะ จับไปอยู่กลางดีไหมเนี่ย
Where next?
และก็สองดาวครับสองดาวนี้ก็จับไปอยู่กลางดีกว่าฮะไปแพร่กระจายไวรัสนี่ครับส่วนไอเทมครับเดี๋ยวเอาให้กับตัวบิดแคลงแล้วกันฮะบิดแคลงของเราจะได้ยืนได้นานหน่อยเพราะว่าใส่ gem ไว้แล้วแนวหน้าเราค่อนข้างแน่นฮะมีไซออนกรอบเขียวมาก็น่าจะยาวขอแค่บิดแคลงไม่ตายฮะเดี๋ยวหาอะไร buff ตัวตรงกลางหน่อยครับเอามาเพิ่มเลือดเอามาสร้างโล่เลย
Wonderful.
มอร์กาด้าสองดาวสองตัวอยากได้เอลิสอีกหนึ่งตัวแต่ดูเหมือนว่าจะยากนะเพราะว่าฟอร์มสไวเปอร์เขาเล่นกันก็จะหาขึ้นสองดาวยากหน่อยครับแนวหน้าเราก็จะทนทนไปก่อนอย่างน้อยมีไซออนฮะสี่ดาวรอบนี้ครับเจอกับฟอร์มสไวเปอร์ครับแต่เป็นเจสหนึ่งดาวครับมาวางข้างหน้านะไซออนพุ่งไปละส่วนมาซาฮาฮะแพร่กระจายไวรัสเรียบร้อยแล้วนี่ครับถ้าตัวที่ติดไวรัสตายไปก็แพร่ต่อไปเรื่อยๆครับและตอนนี้เจมทำงานครับตีได้แรงขึ้นฮะทั้งไซออนก็แรงขึ้นทั้งทีมตอนนี้แรงขึ้นหมดเลยเรียบร้อยฮะ มาซาฮาอีกหนึ่งตัวครับขอเลอบองอีกตัวได้ไหมฮะอยากสองดาวจังเลยไม่ก็เอลิสก็ได้ครับแต่ไม่มี บ้านนี้เป็น Enforcer ครับสู้กับทีมโคลนนะเป็นทีมที่ไซเคลินมาสองดาวครับเอลิสแตกพ่ายไปเขาได้ buff มาฮะตีเร็วแล้วไซออนดันพุ่งมาด้านหลังครับแทงได้ไม่เท่าไหร่เลยฮะมีคาบิลเข้ามาตีครับและคาบิลโดนตีแตกพ่ายไปเหมือนกันอ่ะชนะไปฮะทีมโคลนสู้ได้อยู่ เหลือสามทีมสุดท้ายฮะในตอนนี้น็อกเทิร์นครับอ่าถ้าผมจะเล่นหกออโตเมต้านี่คือต้องไปเวลสิบเลยนะไม่น่าถึงนะครับหรือถึงจะถึงก็ต้องไปลุ้นตาในวงล้ออ่ะวงล้อน่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูของจริงกันบ้างครับกับทีมเดิมเลยฮะเคทลิน Enforcer และไซออนผมโดน mark คือเอาอักเบน buff มันไม่ได้ฮะแต่ Enforcer นี่คือ mark หัวไซออนได้ครับก็ตลกดีเหมือนกันอันนี้ก็คือแก้ทาง buff Enforcer ไปได้หนึ่งตัวเลยฮะคือกว่าจะฆ่าไซออนได้อะยิ่งเล่นเจ็ดเลยคือแบบโอ้เนี่ยฮะเสีย buff ฟรีไปหนึ่งอะครับ เราเล่นเป็นเจ็ด Black Rose ครับก็สองชีวิตนะฮะสำหรับไซออนแล้วตอนนี้ก็สองทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมน่าจะเจอเอลิสแล้วแหละแล้วก็หยิบมาเป็น Adaptive Helm นะฮะเอามาให้ตัวแนวหน้าครับอยากให้มีเกราะกันต้านเวทขึ้นหน่อยเอลิสขึ้นมาสองดาวโอเคน่าจะสบายขึ้นนิดหนึ่ง คอกมอฮะขึ้นมาเป็นสองดาวนะครับกับเลอบองอีกหนึ่งตัว ไม่เจอเจอเอลิสครับผมยังพอขายมอร์กาน่าที่เป็นสองดาวได้อยู่ มาลองดูกันฮะว่าจะไหวอยู่หรือเปล่าครับแต่เคทลินเขาสองดาวเกือบจะสองตัวแล้วนะครับน่ากลัวอยู่ถ้าได้สามคือจบเกมเลยสู้ไม่ได้ฮะอ่ะรอบนี้ไซออนดีฮะพุ่งเข้าไปหาศัตรูมาซาก็วางพื้นครับไปโดนเคทลินพอดีครับตอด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 ไปฮะทำไวรัสไปเจมเราทำงานฮะตีได้แรงขึ้นครับและก็เรียบร้อยฮะอย่างงี้ สองดาวครับเลอบองสวยงามกับบ้านนั้นก็เคทลินสองดาวสองตัวเลยฮะ ต้องหาเคทลินแล้วแหละกับเจอมาซาฮาไม่น่าจะได้สามครับอีกเพียบเลยแต่ก็ไม่แน่น่าเก็บไว้อยู่ เก็บไว้ก็ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่าตัวในพูตัวห้าบาทอย่างเคทลินถ้าเราไม่ได้ดองไว้ในตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสเจอง่ายขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับอ่ะตรงนี้ฮะเขาเปลี่ยนตำแหน่งกันนิดหนึ่งเอาเคทลินไปทางซ้ายครับดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมาพอสมควรเลยฮะตัวบิดแคลงที่มีเจมหายไปเลยครับไม่มี buff แล้วสำหรับตัวไซออนและก็เหลือไซออนสุดท้ายฮะไซออนอีกหนึ่งชีวิตมาเลยครับปับปับปับโอ้เรียบร้อย มาเดี๋ยวดู item ใน Anvil ฮะผมว่าจะถอด gem ไปให้ตัวหลังช่วยถือแทนก็จะเหลือเป็น Ionic Spark เนอะลดต้านเวทกันหน่อยจะได้เจาะได้แรงขึ้นฮะตอนนี้เราไม่มีของลดต้านเวทเลย ก็เดี๋ยวให้บิดแคลงก็ได้ครับส่วน gem เดี๋ยวไปให้เจ้าแคสโซเปียฮะอยู่ข้างหลังถ้าไม่โดน skill เคทลินลงหัวก็ไม่ตายฮะแต่มักจะโดน ได้เวลาตามหาเคทลินฮะเคทลินเรียบร้อยโอเคไม่สามแน่นอนที่เหลือก็อยากดึงอะไรก็ดึงฮะผมว่าน่าจะจบแล้วถ้าเราจบรอบนี้ได้ก็จบเลย โอ้เคทลินเขาไม่เจอเลยนะครับนึกว่าจะเจอขาดอีกตัวสองตัวอ่ะย้ายบิดแข้งมาทางขวานี่ครับทางซ้ายเจอแต่ของหนักครับลดต้านเวทอยู่ทางขวาแทนจะได้เจาะแนวหน้าเขาได้เร็วๆฮะส่วนเอลิสของเราครับไปถึงตัวศัตรูฮะค่อนข้างใกล้ครับก็เรียบร้อยฮะแตกพ่ายไปไม่เป็นไรครับดูดีกว่าเดิมครับเหลือเพียบเลยฮะสำหรับตัวฝั่งเราและจิง skill มามาสหาผมหายตอนนี้เจมทำงานและชนะไปฮะ โอเคฮะวันนี้อยู่กันกับเจ็ด Black Rose นะครับเจ็ดได้ด้วย Anomaly นะครับ Anomaly ก็มีอันหนึ่งที่ให้ Emblem นะครับต้องไปสุ่มหาแบบเยอะพอสมควรเลยดีหน่อยที่มันออกมาไม่ซ้ำกันนะครับก็คือสุ่มได้เรื่อยๆถ้าคุณมีเงินโดยในเกมจะมีอยู่ทั้งหมดหกสิบกว่าอันนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ สุ่มไปเลย แต่เจอปุ๊บก็สุ่มในสุ่มอีกอะว่าจะได้หรือเปล่า แต่มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับถ้าได้ full มา อย่างไซออนนี้มี สอง ชีวิตมาก็ช่วยได้เยอะนะครับ แถมเลือดเยอะอีก ได้ tank ได้ damage ก็โอเคนะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง OverTopup ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ